เห็ดผึ้งเกาลัดสามสี่ลูกเลย
เห็ดผึ้งเกาลัด
จ้านี่ค่ะกระเปาะกระเปาะอุ้ยเต็มเลยนี่
อ๋อ
พี่หนิงเคยกินไหมบรุนซบ ดูค่ะทุกคนเนี่ย
เห็ดอะไรนุ
เห็ดผึ้งเกาลัด
นี่เหรอ
อืม
เออพี่จะดอกสวยๆอ่ะ
สวย
มีแต่ดอกสวยๆเนี่ยแล้ว
เนี่ยแข็ง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุชจะพาทุกคนไปหาหอยหาปูนะคะ หาเห็ดนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านพี่มนนะ
ไม่เป็นไรใส่รองเท้า
เอาถ่าย ไม่เป็นไร
พี่มนบ๊ายบาย
ไหน
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้มาถึงบ้านพี่มนแล้วบ้านพี่มนสวยมากเลยน่ารักน่าอยู่มากเลยอะ
ไม่สวย
นี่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 ดูดอกไม้ อุ้ยมีดอกทานตะวันด้วย ดอกทานตะวัน เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนขึ้นไปส่องบ้านพี่มนนะอุ้ยดอกทานตะวันสวยมากเลย บ้านพี่มนน่าอยู่แท้ มนน่าอยู่มากเลยดูสิ
บ้านรกค่ะ
น่าอยู่เอาอะไรไปเบิ้ง
เอานี่ปลาแซลมอนพี่
จับซ้ำโอ้ยปลาแซลมอนอะไรอีก
อันพุ่ง
กุ้งโอ้ยพอแล้วพี่
เราไปนั่งกินเนาะ
อืม ปัดแก้มสักงามจะไปปัดแก้มเขียนตาไปหาเห็ดเด้อนี่นี่ดอกมงดอกไม้ไปค่ะเราจะไปหาเห็ดกันนะคะ
บ้านรกค่ะ
นี่ดูรอบๆเนี่ยบ้านพี่มนแถวบ้านพี่มนน่าอยู่อ่ะ ของครัวบ้านพี่มนโอ้ยดูน่าอยู่จน น่ารัก
เราทำงานอยู่เหอะกระแลงอย่างเนี่ย
เหรอเอาใกล้ๆนี่เอง
เออ เธอไปซื้อของมอนแดกใช่ไหม
น่ารัก
อ๋อใช่ไง
เออ เออของมันถูก
อ๋อไปเป็นบางครั้ง
อันนี้เล็กนะคะเล็ก
ไปเป็นบางครั้งไม่ค่อยได้ไปร้านแบบนั้น
สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
เราจะไปเก็บหอยเก็บปลา
เราจะไปเก็บหอยเก็บเห็ด
เก็บเห็ดกันนะคะวันนี้ ปลาพี่มน
มาข้างนอกค่ะ
โอ้นี่เตียงนอนลูก
อ๋อโลกไปอ่ะ
อุ้ยพี่มน ไอทีวีจอเบอเริ่มเลยไหม
อืม
ป้าทีวีแหม้
โอ ย
จอเท่ากำแพงทีวีเขา
home theater ไปไปไปเถอะ
<laughs> ปะปะปะ เอ้ามีสวนข้างนอกมี swimming pool ด้วยเหรอพี่มน
จ้า
ป้า
โอ้ย
โอ้ย มีสระว่ายน้ำก็ไม่ยอมบอกทำไมไม่เคยพามา
เออเดี๋ยว
โอ้ยมีแอปเปิ้ล
ดูสินิสัยไม่ดีพี่มนเนี่ยมีสระว่ายน้ำไม่ยอมบอกเลย
อยากเอาแอปเปิลไปตำไหมล่ะ
ดูสิ
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อย
ป้าดดูสวน เก็บแอปเปิลกินได้เล็ก
เอาไปตำไหมอันนี้แอปเปิลเปรี้ยวนะอร่อย
แอปเปิล อุ้ยดูพี่มนทำนิสัย ไม่ยอมพาหนูมาบ้านอือหือดูไหมมีหอด
เออเดี๋ยววันหลังก่อน
โอ้ยเน่าเลย
แอปเปิลดกจน ปล่อยให้หนูไปเก็บแอปเปิลกินข้างทางได้ไงพี่มน
เอาแอปเปิลไปตำไหม
ฮะ
เออเอาไปสิ
ดูดกจนหน่อยไหมแอปเปิลดกดก
อืม
ดูเล็กบนหัวเธอน่ะ
อืม
อุ้ยดกมากเลยแก มีสระว่ายน้ำไม่ยอมพาเพื่อนมาเที่ยวสระว่ายน้ำเลยพี่มนนี่
อะไร หน้า summer ก็จะชมละ
ไหนนี่เหรอที่หนูให้มาปลูก
อ๋อนี่ไงกำลังกิน
ป้าทำไมมันโตไวแท้
เออ
พี่มนได้ซื้อขี้วัวมาใส่ไหม
อ๋อก็ใส่ขี้ดินไง
นี่แมงลักที่หนูให้พี่มนมาปลูกนั่นกะเพราใช่ไหม
เอา
อ๋อ
เอามันก็งามได้ล่ะพี่มน
โอ้ยเน่าเน่าลูกนี้
ยังไม่รู้ค่ะ
บ้านสวยจนดูเห็นไหมพี่มนน่ะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะโอ้ย เลิศเลิศเลิศ นี่ทุกคน เดี๋ยวนุชจะลองเก็บ แอปเปิลกินพี่มนต์บอกว่าแอปเปิลเปรี้ยวมากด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 ก ดู อือหือ อร่อยเปรี้ยวแบบอ้า เอาไปตามใส่ปลาร้า ดกมากเลย เนี่ย อืม แอปเปิลแอปเปิล ไปค่ะ เราจะไปเก็บ เห็ดหาปลากันแล้วทุกคน เราอยู่ในรถแล้วนะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปเซอร์เดอร์เทลเลียนะคะ ทุกคน
จะเก็บเห็ดก็ทาตา
จะไปบ้านของนางสาวกุ้งนะคะ
กว่าจะออกเดิน
นางสาวกุ้งแป๊ดแป๊ดแวดแวดนะคะ
กว่าจะออกเดินทาง
กว่าจะออกเดินทางเดี๋ยวจะพาทุกคนไปบ้านพักร้อนของนางสาวกุ้งเด้อนางบอกว่าเฮ็ดบ้านนางเยอะเยอะเห็ดเหลืองหลังบ้านนางนะคะ แล้วก็ปลาขาวแล้วก็หอยจูบนะคะ หอยนาบ้านเราเนี่ยเราไปงมหอยกันเด้อทุกคนวันนี้งมหอยนาที่สวีเดนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศทางไปนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ดูวิวข้างทางนะคะ
Ah, so far as the echo, where do we start?
สวย
You can learn to discover a million stars.
พี่มนต์เขากำลังคิดถึงแฟนนะคะ ตอนนี้เขากำลังนั่ง เล่นมิวสิกวิดีโอ
Here in the shadows, I know you're scared.
โหยดอกนี้สวยมากค่ะ นี่
แสดงว่าเห็ดออกอยู่ป่าน
เขามาเก็บก่อนหน้าเราเลย นี่ค่ะทุกคนดอก กำลังน้อยงามๆจนอวบๆเลยอะ ดูเห็ดผึ้งเกาลัดสามสี่ลูกเลย
เห็ดผึ้งเกาลัด
จ้า นี่ค่ะ กระเปาะกระเปาะอุ้ยเต็มเลยนี่
อ๋อ
พี่หนิงเคยกินไหมบรุนซบ
อ๋อ
เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้ยคนไทยบอกอร่อยนะเห็นอยู่
นี่โอ้ยเหยียบดอกนี่
นู่นตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง
ไหน
นู่น
มืดขนาดนี้โอ้นี่ไงอีกดอกนึง
นี่ นั่นมี ถ้ามันเกิดมันจะเกิดติดกันเลย นี่ค่ะคันโยหันอีกดอกหนึ่งอุ้ยอย่างงามเลย
ก็ตาดีเนี่ย
นี่ ไม่ได้ใส่แว่นตาเด้อนี่ถ้าลองใส่แว่นตามองเห็นร้อยเมตรน่ะ นี่ค่ะทุกคน ป๊าดงามจน
อ๋อเห็ด
พี่หนิงไม่เคยกิน อุ้ยนี่
ไหน
อุ้ยนี่ดอกใหญ่นี่ อุ้ย
เกาลักวะติ
เอาพี่หนิงไม่เคยกินเหรอ เวลาเนี่ยพี่หนิงมาดูใต้หมวกมันงามงามเหมือนเนยเลยเห็นไหม อ๋อ ดูค่ะทุกคนเนี่ย
เห็ดอะไรนุ
เห็ดผึ้งเกาลัด
นี่เหรอ
อืม
เออพี่จะดอกสวยๆอ่ะ
โอ้สวยเนาะ
มีแต่ดอกสวยๆเนี่ยแล้ว
ทำไมตัวเองตา
เนี่ยแข็งดีด้วย
ใช่แล้วขามันจะแข็งมาก
ทำไมตัวเองตาดี
อ๋อ
พี่หนิงถ้าพี่หนิงกดไปอันนัดรู้จักอยู่เนาะ
อะไร
บรุนซบ
เนี่ย
อ๋อรู้จักรู้จัก
กินได้เนาะสีสีดาวเนี่ย
กินได้กินได้
ถ้าเรากดไปตรงเนี้ยมันจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมพี่
อือ
เห็ดอันนี้กินได้ไหม
เนี่ย
หือ
นี่
อร่อยมากกรุบๆนี่แหละตัวเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
เหรอ
ตัวเดียวกันเลย
อู้เป็นไปได้คัญยูวันดอกสวยจัง
อืมเพิ่งได้เนี่ย
อืม นี่นี่
พี่นุชไม่ตัดขามันทิ้ง
ฮะพี่ไม่มี ไปทุกคน
เดินทาง
ลุยต่อ โอ้โหขาจะไปแล้วขาใหญ่มากทุกคน ป๊าด ถ้าไม่เก็บดอกนี่เสียใจมากเลยดูขาจ้ะ ขาแข็งด้วยนะเนี่ยขาไม่เน่านะนี่ วิดีโอค่ะ โอ้ยไม่ได้ดูคนถอดกางเกงเด้อ <laughs> โอ้ยทุกคนมาเจอเห็ดผึ้งหวานดอกหน่อยปุลุ กระปุลุค่ะได้
อ๋อพี่หนิง ไปไหน
ค่ะทุกคน
นี่ไงพี่นุช
เออนั่นน่ะเก็บเลย มันได้ฝนหลายอะไร
อ้ายขามันนี่เหยียบจนเห็ด เละ
<laughs>
ดอกสวย
อืม เอาเหรอเจอไหม
หมด
เก็บไปเลยนัด เอาไหม เอาไปให้พี่หนิง เดี๋ยวเจออีก
หนูจะไปนอนบ้านแกวันนี้
อืม
พอพรุ่งนี้จะ
ไปแกง
บังคับแกไปบุกต้นไม้
<laughs> อุ้ยดอกใหญ่มากเลยขาขายังใหญ่เลย
แต่แมงกินหน่อยนึง
เดี๋ยวตัดดู
แมงกินหน่อยนึงโอ้อันนี้ก็แมงคุณเผาเฮ็ด
อุ้ยดูค่ะดอกนี่งามงาม
บางทีเราก็เหยียบด้วยนะ
อุ้ย เก็บด้วย
ถ้าบ่ต้องกลับบอกมื้อนี้ หายเหนื่อยเลยบอกมื้อนี้